GPX 6000 เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นรองท็อปของเครื่องหาทองของ Minelab นะครับ ตัวท็อปจะเป็นตัว 7000 แต่ตัวนี้เป็น 6000 ให้จานมา 2 ไซส์นะครับ คือจาน mono 11 นิ้ว แล้วก็จาน Double D 14 นิ้วนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นเก่าๆนะครับ อย่างเช่น 5,000 เวลาที่เราเปลี่ยนจานนะครับ เราต้องคอยสลับไกก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ แต่ว่าของ 6,000 เนี่ยเราเปลี่ยนจานได้เลยนะครับ ใช้ตามหน้างาน ทีนี้มาดูครับ ลองเปิดเครื่องครับ ถ้าเครื่องใหม่ๆเนี่ยจะกดติดยากนิดนึงนะครับ โอเค ติดแล้วนะครับ มาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ รูปเกือกม้าเป็นค่าความไวหรือค่าความลึกหรือ sensitivity นะครับ เห็นไหมครับ เราเร่งบวกลบได้เลยนะครับ ในตอนที่เราเริ่มเดินนะครับ ให้เราใช้ค่าความไวต่ำๆก่อนนะครับ แล้วค่อยๆแอบขึ้นกระดึบไปทีละนิดนะครับ ไปทีละนิดดูว่า ความไวสูงขนาดไหนถึงจะมีสัญญาณรบกวนนะครับ ยิ่งสูงก็จะยิ่งลึก แต่จะมีสัญญาณรบกวนตามมา เราดูว่าระดับไหนเหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับ เร่งไปเรื่อยๆครับ ซึ่งสามารถเร่งได้สูงสุดนะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ นี่จะเห็นรอยบากเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวแล้วทำไมถึงเหลือไว้อีก2ช่องตรงนี้ครับ นั่นคือ ตรงนี้เป็นโหมดออโต้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสังเกตครับว่ามันจะมีเสียงฮัมนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องจะมีเสียงฮัม เครื่องหาทองนะครับ มันจะมีเสียงฮัมเพราะว่ามันจะช่วยให้จับทองชิ้นเล็กๆได้ดีนะครับ มันจะ แล้วพอเจอทองก็แว้นขึ้นไปนะครับ เสียงจะฟังง่ายกว่าสำหรับโลหะชิ้นเล็กๆ แต่พอเราเข้าโหมดออโต้นะครับ สังเกตให้ดีครับ ผมกดอีกทีนึงปุ๊บ อ้าว เสียงฮัมหายไปแล้ว นะครับ ซึ่งในโหมดออโต้นะครับ ไม่ว่าจะ1หรือ2เนี่ย เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางให้เครื่องเงียบเดินง่าย แล้วเราควรจะทำอย่างไหน ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เรายังฟังเสียงทองไม่เก่งเราใช้ออโต้ได้ครับ แต่ถ้าเราเป็นมือเก่าแล้วเดินบ่อยแล้วฟังเสียงออก ให้เราใช้ ความไวในโหมดธรรมดานะครับ ไม่ต้องใช้ออโต้ หลังจากปรับความไวแล้วนะครับ ก่อนเดินเราจะต้องจูนสัญญาณรบกวนจากในดิน โดยการกดปุ่มด้านหลังนี้นะครับ กดค้างแล้วปั๊มจานขึ้นลงนะครับ แต่อันนี้ผมอยู่ในห้องนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำให้ดู เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่ง กดจานแล้วปั๊มขึ้นลงนะครับ กดปุ่มไกลตรงนี้นะครับ พอจูนสัญญาณรบกวนจากในดินเสร็จก็จูนในอากาศอีกนะครับ ในอากาศปุ่มนี้ครับ เรา จากที่เอาจานไว้ที่ดินเราปั๊มจานขึ้นลง ให้เรายกจานตั้งขึ้นครับ ตั้งขึ้นขนานกับพื้น แล้วกดปุ่มนี้ครับปึ๊บ มันก็จะมีเครื่องหมายจูนอากาศครับ ก็จะช่วยให้เครื่องเงียบลงนะครับ ครับ ต่อไป โหมดการทำงานจะมี2โหมดนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปจานแล้วก็มี ดินนะครับ ถ้าเส้นเรียบก็คือดินที่มีแร่รบกวนน้อยๆนะครับ เดินง่ายๆ เราใช้อันนี้จะทำความไวได้สูงที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันมีสัญญาณรบกวนเยอะนะครับ จนเราไม่สามารถฟังเสียงเครื่องออกเลยนะครับ ให้เรากดอีกทีนึง กดปุ่มนี้นะครับ กดอีกทีนึงปึ๊บมันจะเป็นเส้นยึกยักยึกยักเห็นไหมครับ อันนี้เป็น โหมดแร่ดินที่มีแร่เยอะนะครับ ซึ่งความลึกก็จะน้อยลงนะครับ ถ้าเราใช้แบบเส้นตรงได้ให้เราใช้แบบเส้นตรงนะครับ ถ้าเราใช้ส่วนเรื่องความไวนะครับ ถ้าออโต้เนี่ย ความลึกก็จะน้อยกว่าโหมดธรรมดานะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าฟังเสียงทองออกให้เราใช้แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องเข้าออโต้ครับ จะได้ความลึกสูงสุดนะครับ แต่ในกรณีที่เราปรับทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งความไวออโต้นะครับ โหมดแร่เยอะจูนดินจูนอากาศแล้ว ยังมีสัญญาณรบกวนจนไม่สามารถเดินเครื่องได้นะครับ เราอาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยนจากจาน mono นะครับ เป็น Double D นะครับ mono เนี่ย จุดเด่นก็คือทำความลึกได้ดี จุดด้อยคือสู้แร่รบกวนได้ไม่ดีครับ ส่วน Double D จุดเด่นคือทนสัญญาณรบกวนได้ดีครับ แต่ว่าความลึกจะสู้ mono ไม่ได้นะครับ ก็ลองดูว่าเราจะใช้แบบไหนถึงลึกที่สุดนะครับ อย่างปัจจัยต่างๆที่ผมพูดไปนะครับ ขดลวด Double D 2 ตัวนะครับไขว้กันอยู่นะครับ บางทีทำความลึกได้ไม่ดีนะครับ สัญญาณอ่อนๆเนี่ยอาจจะดังแค่ฝั่งเดียว อันนี้ ไม่ได้ผิดปกตินะครับ เป็นธรรมชาติของจาน Double D เขาอยู่แล้วครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีใช้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แต่ในการใช้งานขั้นสูง การใช้งานจริงนะครับ หรือท่านมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการหาทองด้วยเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ ก็ติดต่อทีมงานไทยสปายทีมงานมืออาชีพของเราพร้อมยินดีให้บริการครับผม